คุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดชลบุรีนะครับเป็นเรื่องราวของเพื่อนที่ไว้ใจเพื่อน
ค่ะ
อยากยืมรถไปใช่ไหม
เออ
ร้านสะดวกซื้อเอาไปเลยไม่มีปัญหา
อืม
แต่พอขับไปแล้วเกิดอุบัติเหตุนะฮะค่าซ่อมเป็นแสน
โอ้โฮ
จ่ายมาสามร้อยครับ
ฮะ
เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวนี้ครับเป็นอุทาหรณ์นะสำหรับห้
โอ
นุ่มสุดเซ็งเลยเขาบอกอย่างนี้ครับเป็นผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งออกมาโพสต์รูปภาพของหญิงสาวรายหนึ่งโปรไฟล์สวยหรูพร้อมรูปรถนะที่ตกอยู่ในคลองสภาพพังยับเยินแบบนี้ฮะคุณผู้ชม มีการระบุข้อความว่าตามหาคนหายยืมรถผมไปร้านสะดวกซื้อแต่ขับไปตกคลองรถพังเสียหายโทรไม่รับทักไม่ตอบ
อืม อืม
ใช้ชีวิตสุขสบายไม่รับผิดชอบอะไรเลยไม่ได้นึกถึงสิ่งที่ตัวเองทำเอาไว้เลย ใครเจอตัวฝากบอกที่กลับมารับผิดชอบที่ตัวเองทำไว้หน่อยหลังโพสต์ดังกล่าวนะครับถูกโพสต์ออกไปแล้วก็มีการแชร์ออกไปมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปหาผู้โพสต์ก็คือคุณภาคภูมิอายุ ยี่สิบสี่ ปีอันนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเล่าว่าเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนปีที่แล้วปี หกห้า
ค่ะ
นะครับเพื่อนสาวที่รู้จักกันน่ะก็ไม่ได้สนิทกันมากมายนะแต่รู้จักกันชื่อว่าโบนะได้มาขอยืมรถเก๋งของตนเองอ้างว่าจะไปร้านสะดวกซื้อใกล้ๆบ้านไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร
อืม
จนกระทั่งเวลาผ่านไปนานคุณโบเขาก็โทรกลับมาหาแฟนหนุ่มนะบอกว่าเกิดอุบัติเหตุรถตกคลอง
อืม
ที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราพอได้ยินก็ตกใจเพราะตอนแรกบอกแค่ไปร้านสะดวกซื้อทำไมไปเกิดเหตุที่ฉะเชิงเทรา
เออ
พอไปถึงที่เกิดเหตุเป็นลมแล้วฮะคุณผู้ชมครับโอ้โหเนี่ยยืนเซ็งอยู่เงี้ยครับ
อืม โอ้ สภาพ
อืม
เออ
หลังพบว่ารถนั้นจมน้ำสภาพพังยับเยินเสียหายทั้งคันประเมินราคาค่าซ่อมเบื้องต้นนะฮะหนึ่งแสนกว่าบาท
อืม ค่ะ
ตอนแรกนะครับนางสาวโบบอกว่าจะรับผิดชอบให้แต่สุดท้ายกลับเงียบหายไปไม่สามารถติดต่อได้พอติดต่อได้กลับให้ค่าซ่อมทีละสองร้อยบาทสามร้อยบาทเท่านั้นฟังเสียงครับ
อืม อืม
หลังจากเกิดเหตุก็คือตัวเขาไปโรงพยาบาลครับนะคือตอนนั้นไปตัวไปโรงพยาบาลพอตัวไปโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บก็จ่ายค่าเสียหายรถยกแล้วก็รถยกมายกขึ้นไปไว้ที่อู่เพราะเขาบอกว่าให้ไปไว้ที่อู่พอหลังจากนั้นก็เคลียร์ค่าเสียหายไม่ไม่ลงตัวครับเขาก็ไม่ได้ติดต่ออะไรมาเลยตั้งแต่ตอนนั้นทางอู่ก็ยังไม่ได้ค่าเสียหายแต่รถยกก็ยังได้ไม่ครบตังค์ ก็เลยอยากจะให้มาติดต่อว่าเออว่าให้จะเอายังไงครับเพราะค่าเสียหายรถมันเป็นแสนเลยแล้วก็คือรถก็คือไม่ได้ใช้เลยตั้งแต่ตอนนั้นครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็เป็นอุทาหรณ์ฮะที่เขาบอกอยากจะให้ สังคมได้เห็นนะครับว่าจะให้ใครยืมรถหรือว่าไว้ใจใคร
ค่ะ
นะฮะก็ต้องดูดีๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลายืมรถไปแบบนี้นะครับก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้พอเกิดอุบัติเหตุได้นะครับความรับผิดชอบมีหรือไม่อย่างไร้
อืม ดูสิ โอ
นะครับเราเคยทำถกไม่เถียงเรื่องนี้
ใช่ค่ะ ๆ
ซ่อม สองแสน กว่าบาทจำได้มีเคสหนึ่งฮะก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละครับมีคนเอารถไปชนชนเสร็จปุ๊บก็จ่ายมาแค่หมื่นนึงนะครับก็ต้องเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีความกันต่อไปนะครับคุณผู้ชม
อืม อืม